If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
แรมเดลเผยสุดประทับใจเชซุสฟอร์มเจ๋งพรีซีซั่น เอรันแรมเดลนายทวารมือหนึ่งของอาร์เซนอลยอมรับว่าเขารู้สึกประทับใจกาเบรียลเชซุสกองหน้าที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาตามรายงานจาก Sky Sport มิเกลอาริต้าจัดการคว้ากองหน้าทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์และเจ้าตัวก็ยิงไป สาม ประตูจากเกมอุ่นเครื่องกับเนิร์นแบร์กและเอเวอร์ตันเมื่อช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา แรมเดลมองว่าการได้เชซุสมานั้น เป็นการเพิ่มคุณภาพให้กับเกมรุกของทีม ด้วยประสบการณ์และความสำเร็จที่ผ่านมากับแมนเชสเตอร์ซิตี้และยอมรับว่าเขายังรู้สึกประทับใจที่กองหน้ารายนี้ สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เขาคุยกับทุกคน และมักจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ เขามีพรสวรรค์อันน่าทึ่ง และยังรู้ว่าจะต้องเอาชนะอย่างไร ดังนั้นผมจึงพยายามที่จะพูดคุยกับเขาเพื่อหาไอเดียต่างๆ เขาไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างในสโมสรแห่งนี้ ในแง่ของความต้องการชัยชนะ แต่ถ้าเราสามารถดึงทัศนคติของเขาออกมาได้สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมก็เชื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับเราอย่างมากแรมเดลกล่าว บิ๊กมาร์กเซยหน้าแตก แข้งปืนใหญ่เมินซบแบบยืม นูโนตาวาเรส แบ็กซ้ายดาวรุ่งของอาร์เซนอลทีมดังในพรีเมียร์ลีก ปฏิเสธการย้ายไปเล่นกับโอลิมปิกมาร์เซยด้วยสัญญายืมตัวในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าผู้บริหารของทีมจากลียงจะบินมาเจรจาด้วยตนเองก็ตาม ก่อนหน้านี้ โอ เอ็ม เพิ่งจัดการคว้าตัว มาติโอเกดูซี่กองกลางชาวฝรั่งเศสไปร่วมทีมแบบถาวร หลังทำผลงานได้ดีในการยืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา จากการลงเล่น ห้าสิบหก นัด ยิงไป ห้า ประตู พร้อมพาทีมคว้ารองแชมป์ลีกเอิง และเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับอนาคตของตาวาเรสกับอาร์เซนอลนั้นดูท่าว่าจะไม่แน่นอน หลังจากที่นักเตะไม่สามารถสร้างความไว้วางใจให้กับมิเกลอาริต้าได้ แม้จะเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้เพียงซีซั่นเดียวเท่านั้น โดยล่าสุดมีข่าวว่าทางผู้บริหารมาร์เซยได้เดินทางมาทาบทามไปร่วมทีมด้วยตนเองเมื่อสัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามนักเตะแสดงความชัดเจน ว่ายังไม่ต้องการย้ายทีมในเวลานี้ แต่หากทางเดอะกันเนอร์สามารถหาผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทนในตำแหน่งแบ็กซ้าย ก็คาดว่าตาวาเรสจะต้องมองหาทีมใหม่ก่อนปิดตลาดเช่นกัน ทางด้านมาร์เซยนั้นนอกจากทำการยืมตัวเกนดูซี่ไปร่วมทีมเมื่อซีซั่นก่อนแล้ว พวกเขายังเคยได้ตัววิลเลียมซาลิบา กองหลังดาวรุ่งอีกคนของอาร์เซนอลไปร่วมทีม และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดี จนทำให้มิเกลอาร์เตต้าประกาศอย่างชัดเจน ว่าจะไม่ปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีม และพร้อมให้โอกาสในซีซั่นหน้าด้วย เอมิล สมิธโร เขาคล้ายกับซินวามาก เข้าใจบอลได้เจ๋งจริงๆ เท้าซ้ายของเขาดีมาก เอมิล สมิธโร แนวรุกตัวเก่งของอาร์เซนอลออกมายกย่องฟาบิโอ วิเอร่า กองกลางเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ ว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับเบร์นาโด ซินวาดาวเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างมาก วิเอร่าที่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โต้ด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งดาวเตะโปรตุเกสนั้นเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกและฝั่งซ้าย ซึ่งจะต้องแย่งตำแหน่งกับเอมิล สมิธโรโดยตรง อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ก็ออกมายกย่องเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ว่าน่าสนใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่ทำได้ เขาคล้ายกับซินวามาก เขาจ่ายบอลได้ยอดเยี่ยมจริงๆ เท้าซ้ายของเขาดีมาก และเขาชอบจ่ายให้เพื่อนทำประตูและทำประตูด้วยตนเอง ผมเคยเล่นกับเขามาแล้วในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด และเกมนั้นโปรตุเกสเอาชนะเราอังกฤษไป สองต่อศูนย์ และเขาก็ทำผลงานได้น่าเหลือเชื่อจริงๆ สมิธโรกล่าวทิ้งท้าย มาร์ติน โอเดการ์ด ผมต้องเรียนรู้การเคลื่อนที่ของเขา งานผมคือผมต้องแอสซิสต์ให้กับเขา มาร์ติน โอเดการ์ด มิดฟิลด์ทีมชาตินอร์เวย์แข้งอาร์เซนอล เชื่อว่าการได้ร่วมงานกับกาเบรียล เชซุส ดาวยิงที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องเป็นอะไรที่บันเทิงแน่นอน จอมถล่มประตูวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งรับเบอร์เสื้อหมายเลขเก้าเซ็นสัญญา ห้า ปี ด้วยค่าตัวราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ มาค้าแข้งอย่างเอมิเรตส์สเตเดียม ปิดฉากการรับใช้เรือใบสีฟ้าอันยาวนานตลอด ห้า ปี ดาวเตะทีมชาติบราซิล ยิงไปแล้ว สาม ประตู จากการลงสนามในเกมอุ่นเครื่อง สอง นัด โดยล่าสุดซันโวในเกมกับเอเวอร์ตัน รวมถึงเป็นคนแอสซิสต์ให้กับบุคโยซาก้า ก่อนจะพาทีมคว้าชัย สองต่อศูนย์ ผมเพิ่งซ้อมกับเขาได้ไม่กี่วัน แต่ใช้เวลาไม่นานก็เห็นว่าเขามีคุณภาพมากมายแค่ไหน ผมคิดว่าเขาจะนำสิ่งดีๆมากมายมาสู่ทีมโอเดกัดกล่าว ผมเคยเห็นเขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และใช่ ผมคิดว่าเราโชคดีที่มีเขา ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับเขา ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกแน่นอน คุณเห็นอะไรมากมายในการฝึกซ้อม เพื่อดูว่าเขาเป็นกองหน้าแบบไหน พวกเขาต้องการสิ่งต่างๆ แต่คุณแค่ต้องดูว่าเขาในการฝึกซ้อม เพื่อดูว่าเขาเคลื่อนที่ไปหาบอลยังไง งานของผมคือแอสซิสต์ให้กับเขา และพยายามทำให้เขาทำประตูได้ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจะทำ ผมต้องเรียนรู้การเคลื่อนไหวของเขา เขาต้องการบอลอย่างไร เขาต้องการบอลที่ไหน และอะไรแบบนั้นมันต้องใช้เวลานิดหน่อย แต่ในการฝึกซ้อมคุณจะเห็นว่ามันเป็นอย่างไร และผมคิดว่ามันจะราบรื่นแน่นอน เชซุสยอมรับการคุยผอ.เอดูหนึ่งในเหตุผลย้ายมาปืน กาเบรียลเชซุสกองหน้าคนใหม่ของอาร์เซนอลยอมรับ การพูดคุยกับเอดูผู้อำนวยการเทคนิคของสโมสร คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตนเองตัดสินใจย้ายมาเล่นในลอนดอน เชซุสย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่กับอาร์เซนอลค่าตัวมหาศาล สี่สิบห้า ล้านปอนด์ยิงไปแล้ว สาม ประตูจาก สอง เกมแรกที่ลงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นในชุดเดอะกันเนอร์ ผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่ การต้อนรับของทุกคนที่มีต่อผมน่าทึ่งมากๆ พวกเขาทำให้ผมรู้สึกเหมือนบ้าน นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมเริ่มต้นได้ดีในสนาม เอดูมาคุยกับผม เขาถามความรู้สึกของผม แล้วก็คุยเรื่องแผนการเรื่องฟุตบอลในอนาคต การสนทนากับเอดูยอดเยี่ยมมาก เพราะผมพอใจกับแผนการนี้ ทันทีที่ผมตอบตกลง ผมรู้สึกว่าเส้นทางของผมกำลังนำพาไปที่ลอนดอน ผมไม่อยากถูกมองว่าเป็นกำลังหลักหรือคนสำคัญที่นี่ ผมแค่ต้องการลงเล่นและสนุกกับเกมฟุตบอลของผม เชซุสให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ต สื่อเผยติเลมันบอกเพื่อนอยากร่วมทัพปืน ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อเจ้าดังอ้างว่ายูริติเลมันกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้บอกกับเพื่อนคนสนิทว่าอยากย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแข้งทีมชาติเบลเยียมเหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาทางสุนัขจิ้งจอก พยายามที่จะต่อสัญญาใหม่กับนักเตะ แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ที่ผ่านมาเจ้าตัวมีข่าวกับหลายสโมสรโดยเฉพาะในอังกฤษ ที่มีปืนใหญ่ที่มีข่าวพัวพันกันมาอย่างต่อเนื่อง จากรายงานของสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าทางแข้งวัย ยี่สิบห้า ปี ได้บอกกับคนใกล้ตัวว่าต้องการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม พร้อมกับปฏิเสธทุกข้อเสนอกับสัญญาใหม่ที่เลสเตอร์ซิตี้ยื่นใหม่ ฟุตบอลอินไซเดอร์ยังรายงานด้วยว่าปืนใหญ่กำลังเร่งเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับเตเลมัน โดยคาดว่าเงินระดับ สามสิบ ล้านปอนด์จะพึงพอกับการดึงตัวมาร่วมทีม กูรูเชื่อปืนใหญ่มีลุ้นแชมเปี้ยนลีกหากได้ซินเชนโก้เสริมทัพ เครกเบอร์ลี่เชื่อว่าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้กองกลางจากแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว จะเป็นการเซ็นสัญญาอันยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลหากพวกเขาสามารถดึงตัวมาร่วมทีมได้ตามที่เป็นข่าวตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เดอะกันเนอร์เพิ่งคว้าตัวกาเบรียลเชซุสกองหน้าจากทีมเรือใบสีฟ้ามาร่วมทีมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และพวกเขากำลังตกเป็นข่าวต้องการเซ็นสัญญากับแข้งชาวยูเครนอย่างหนักในเวลานี้ เบอร์ลี่มองว่าหากอาร์เซนอลได้ตัวซินเชนโก้มาร่วมทีมจริง จะทำให้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าแข็งแกร่งขึ้น และมีลุ้นในการทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าได้มากขึ้นด้วย เขาจะเข้ามาช่วยนักเตะในทีมได้มาก และผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งพวกเขาเชซุสและซินเชนโก้คือส่วนเกินที่แมนซิตี้ซึ่งพวกเขาก็เคยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสร แต่เป็นที่เป๊ปกัวเดลล่าที่ต้องการความสมบูรณ์แบบกว่านี้เลยทำให้ต้องมีหนึ่งหรือสองคนที่จะต้องย้ายทีม เช่นราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับผู้จัดการทีม และสโมสรในช่วงที่ผ่านมา เมื่อย้อนกลับไปที่ซินเชนโก้และถ้าคุณสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ มันจะทำให้ทีมมีตัวเลือกมากขึ้น เพราะเขาเคยเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมมากแล้ว เขาสามารถเล่นตรงกลางสนามได้เหมือนอย่างที่ลงเล่นให้กับทีมชาติยูเครนและก็ทำผลงานได้ดีอีกด้วย อาร์เซนอลเองก็มีปัญหาด้านซ้าย เคียรันเทียนี่เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่ก็มีอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง ถ้าเทียนี่ฟิตเต็มร้อย มันจะทำให้อาร์เซนอลมีทางเลือก หากพวกเขาต้องการกลับไปเล่นในระบบกองหลังสามคน มันทำให้อาร์เซนอลมีทางเลือกมากขึ้นในแง่ของแบ็กซ้าย ดังนั้นผมจึงคิดว่าการเซ็นสัญญากับสองคนนี้ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับอาร์เซนอล โดยเฉพาะถ้าพวกเขาได้ตัวซินเชนโก้มาร่วมทีมเบอร์ลี่กล่าว สื่อยักษ์ใหญ่พาเรตรายงานปืนใหญ่ปิดดีลคว้าซินเชนโก้ สามสิบ ล้านปอนด์สโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้แบ็กซ้ายสังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยจากรายงานของสื่อใหญ่หลายสำนัก ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีทีมชาติยูเครนกำลังจะกลายเป็นแข้งจากเรือใบสีฟ้าที่ย้ายซบตักไอ้ปืนใหญ่เป็นรายที่สองซัมเมอร์นี้ ต่อจากกาเบรียลเชซุส โดยคาดการณ์ดีลซินเชนโก้มีมูลค่าราว สามสิบ ล้านปอนด์พวกออปชั่นโบนัส สอง ล้านปอนด์ รายงานระบุว่าซินเชนโก้จะบอกลาทีมซิตี้เซนกับการซ้อมเรียกความฟิตช่วงพรีซีซั่นเมื่อบรรลุข้อตกลงจรดปากกากับเดอะกันเนอร์เร็ววันนี้ โดยเขาจะกลายเป็นแข้งใหม่รายที่ ห้า ของมิเกลอาร์เตต้าในตลาดรอบนี้ ต่อจากมากินยอส แมตต์เทอร์เนอร์ ฟาบิโอ วิเอร่า และกาเบรียลเชซุส ขณะที่ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาตกเป็นข่าวโยงกับตัวแทน ในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างมาร์โก กูเรเยอร์สังกัดไบรตัน โดยคาดว่าพวกเขาจะไม่มีปัญหาในการคว้าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี จากทัพนกนางนวลแต่อย่างใด ทางนี้ปืนใหญ่อยู่ระหว่างการทัวร์พรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา โดยเกมต่อไปสำหรับพวกเขาจะเป็นการดวลกับออร์แลนโดซิตี้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้